ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่มอหินขาว อันนี้เรามาดูหินนะคะ ดูหินหน้าหนาว อุทยานแห่งชาติภูลังกาหินโขงช้าง นี่นะคะ เหมาะสำหรับเที่ยวกับหน้าหนาวนะคะ <laughs> มอหินขาวเหมาะกับหน้าหนาวมากค่ะ ว้าว <laughs> เออ หนาว เอา <laughs> กลุ่มหินโขงช้างค่ะ ว้าว มันอัศจรรย์มาก หยอก มาเที่ยวบ่อย